สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง xposed installer นะครับสำหรับ Android เวอร์ชัน 5.0 ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอปตัวนี้นะครับ ซึ่งปกติการติดตั้ง xposed สำหรับ Android 5.0 เนี่ยมันต้องแฟลชเอานะครับ แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องแฟลชนะครับ คือติดตั้งแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่การบูตครั้งแรกนะครับ พอติดตั้ง framework เสร็จนะครับ บูตครั้งแรกมันก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะถ้าแฟลชก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ แต่นี่มันไม่ต้องแฟลชนะครับ มาดูวิธีติดตั้งกันนะครับ อย่างแรกก็ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันไปนะครับ แล้วก็กดเปิดเข้าแอปไปเลยครับ มันขึ้นแจ้งเตือนก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ กดตกลงไป แล้วก็กดเลือกตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมกดโชว์ทัชกดตรงนี้ครับ ทีหนึ่งแล้วเลือกตรงนี้ครับ install แล้วก็รอมัน Download นะครับจำเป็นต้องให้สิทธิ์รูทมันด้วยนะครับ นี่นะครับ ระหว่างนี้ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ